เอาเลยไหม
เงินเรียบร้อย
ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว1 2 3เย้ happy มากๆเลยนะครับ ครับทุกคนกลับมาเจอกับ TIMMY DIARY อีกแล้วนี้ ไปซื้อ iPhone 13 ใหม่นั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดนะครับว่าจะเอา iPhone 13 หรือว่า iPhone Pro Max อะไรตอนนี้คือยังไม่มีในหัวเลยนะครับ iPhone ที่ใช้อัดอยู่นะครับก็คือ iPhone 10 เขาเริ่มไม่ค่อยน่ารักแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งการถ่ายในแสงน้อยหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าหน้าก็จะมืดไปหมดเลยด้วยถึงคลิปตอนนี้ที่ทิมมี่อัดอยู่นะครับ ก็ใช้ iPhone 10 เนี่ยแหละในการอัดอยู่นะครับ ก็เลยคุยกับคุณแม่นะครับว่าตอนนี้ชอบทำถ่ายวิดีโอลงใน YouTube อะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลยบอกว่าลองสิลองซื้อโทรศัพท์ที่มันกล้องชัดๆหน่อยได้ไหมอย่างคลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปแรกที่พาคุณแม่ไปเที่ยวที่ทะเลนะครับคลิปนั้นอ่ะใช้ iPhone 11 ของคุณแม่ในการถ่ายนะครับคือแสงมันก็สวยมาก พอเราเอามาลองสว่างกว่าเยอะมากแล้วเราก็เลยคิดว่าโห คือแบบถ้าเกิดว่าจะต้องใช้ในการถ่ายวิดีโอเยอะๆจริงๆเนี่ยควรที่จะต้องใช้เป็น iPhone 11 12 13 ขึ้นไปแล้วหรือเปล่าว่าเดี๋ยววันนี้จะไปดูกันนะครับว่าที่มิจะซื้อโทรศัพท์เพื่อในการใช้ในการถ่ายทำวิดีโอดูรุ่นไหนอะไรยังไงเพราะว่าลังเลเพราะว่าในเรื่องของราคาของ iPhone 12 ที่เพราะว่า iPhone 13 เขาก็มาแล้ว iPhone 12 ก็เริ่มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโปรโมชั่นต่างๆที่ให้มาก็อาจจะดีกว่าก็เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันเนาะที่ไหนรุ่นอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังที่จะเดินทางไป i consiam นั่นเองนะครับสำหรับ iPhone 13 ตัวนี้นะครับก็คิดได้แล้วนะครับว่าจะซื้อตัวไหนแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ช็อปอีกทีเนาะว่าตัวไหนมันสีสวยกว่ากันน่ะโอเค เราก็เดินถ่ายกันเลยเนาะเรา
ใช่แบบ on the way
On the way on the way ไปถึงแล้วนะ ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูของมีของหรือเปล่านะครับลุ้นลุ้นลุ้น สีที่ดูมานะครับก็จะมีอยู่2สีนะครับก็คือสีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับส่วนขนาดของความจำใน Memory อันนี้ยังต้องไปดูกันอีกทีนะครับว่ามีของหรือเปล่าคือตามจริงก็อยากได้เป็น200เท่าไหร่นะ256 จิกะไบต์นะครับอันนั้นก็คือตอบโจทย์มากๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีของก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนว่าที่หน้าช็อปควรจะเยอะ
เพราะเราแบบ walk in มา
ไหม ถูกต้องไม่ได้มีการจองอะไรเลยเพื่อนๆเพราะว่ายังลังเลอยู่เลย
ดวงล้วนๆถึงแล้ว
ทุกคนตอนนี้นะครับที่เราไปดูที่ Apple คือไม่มีของเลยนะครับคือเขาบอกว่าจะมาประมาณวันที่ 24 นะครับที่จะเปิดให้จองแต่ว่าตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรานะครับมาดูที่ศูนย์ Dtac นั่นเองว่าจะมีของไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน
ลุ้น
เย้ทุกคนตอนนี้นะครับของก็มีนะครับนั่นก็คือ iPhone 13 256 GB สีพริ้งนั่นเองก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็น
มาก
13 หรือว่ามินินะครับส่วนตัวโปรเนี่ยตัดออกไปก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกินความจำเป็นของทิมมี่ไป 13 สีอันนี้จะเป็นสีอะไรอ่ะ
สีบลู
อันนี้จะเป็นสีบลูเพื่อนๆเห็นไหม
เอ้ย เข้ากับหน้าเธอนะหน้าสว่างอยู่นะ
อันนี้ได้ปะ แต่ว่าแต่สีที่เราต้องการนะครับนั่นก็คือ สี พิงค์นั่นเอ
น้องชมพู
ง อันนี้จะเป็นแบบมินินะทุกคนน่ารักไหมสีสวยไหม
เออ สีสวยมาก
โอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ SA นะครับเขาก็บอกแล้วนะครับว่ามีสีชมพูด้วยนะครับเป็นเครื่องของ256 GB นั่นเองนะครับนี่นะครับก็กำลังรอเครื่องอยู่นะครับสีที่เราได้นะครับนั่นก็คือสีชมพูเลยนะครับก็มาได้ที่ Dtac ไอคอนสยามนะครับแต่จริงๆแล้วคือ iPhone 13 เนี่ยหาซื้อไม่ยากนะครับเพราะว่าก็มีขายอยู่ทั่วๆไปแต่ว่าส่วนตัวที่จะยากเนี่ยตอนนี้ที่ต้องจองณวันที่ 18 วันนี้นะครับก็จะเป็นพวก ของเป็นตัว Pro นะครับแล้วก็ Pro Max อันนี้จะต้องจองนะครับสำหรับ Walk in เนี่ยคือไม่มีเลยนะครับจองก่อนเนาะในออนไลน์อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 13 ตอนนี้คือซื้อได้เลยเวลาที่จะจ่ายตังค์แล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ iPhone 13 สีชมพูน้องเต้าของเรา
ถึงเวลาจ่ายเงิน
ถึงเวลาจ่ายเงินแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้
โดนไปเท่าไหร่คะ
33,700 บาทนะครับเป็นราคาที่แฮปปี้มากๆเลยนะครับ iPhone Generation เป็นรุ่น 13 นะครับเขาเหมือนกับว่าจะไม่มีเป็นซีลพลาสติกใช่ไหมฟ้าต้องแกะ
เพราะเขาจะรักโลกมากขึ้น
ใช่
จะเป็นกล่องกระดาษ
คือ น้องอยู่นี่แล้ว
ใกล้มาก
ใกล้มากๆใช้สีชมพูล่าสุดเมื่อตอนเป็น 6s Plus แล้วก็เหมือนไม่มีสีชมพูมาเลยเนาะฟ้า
ใช่
ก็มาทำสีชมพูอีกทีก็คือ love มาก
ชำระเงินเรียบร้อย
ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเราจะทำการแกะตรงนี้นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้ นี่นะครับทุกคน แกะทั้งหมด2จุดข้างบนข้างล่างนะครับ เย้ทุกคนสีคือแบบ อันนี้ผมก็เช็คได้เลยใช่ไหมพี่ เราก็มาเช็ครอยกันทุกคนอันนี้เป็นอุปกรณ์ภายในนะครับ นี่เราก็จะมาดูที่กรอบ ต่างๆนะครับเลนส์กล้อง นะครับ น้องน่ารักมากนะครับทุกคนรอสีชมพูมา1 2 3เย้ สวยมากเลย
เปิดเครื่องเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ปลาดุกปลาดุก
แบบเร็วๆกระดุกกระดุก ครับ เย้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
กลับหัว
น่ารักมากทุกคนกลับบ้านได้เย้ mission complete แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป unboxing กันอีกทีหนึ่งให้ดูความตาสของน้องที่เป็นสีชมพู pink แบบนี้นะครับบ๊ายบาย